สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนนะคะวันนี้วิชาการงานอาชีพนะคะกับคุณครูอะไรคะ คุณครูสุดาขุนยงค์นะคะวันนี้วันที่5สิงหาคมนะคะพ.ศ. 2564 นะคะลูกวันนี้วันที่5นะคะวิชาการงานนะคะในของน้องป .1 วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องของงานบ้าน ใครรู้จักงานบ้านบ้างคะงานบ้านคืออะไรคะ ลองดูซิว่างานบ้านคืออะไรลองคิดในใจกันดูว่างานบ้านคืออะไร บางคนบอกว่า งานบ้านคืองานที่ท่านทำในบ้านงานที่ช่วยพ่อแม่ใช่ไหมใช่ค่ะอันนั้นคืองานบ้าน มาดูค่ะคำว่างานบ้านนะคะครูมาทวนก่อนวันนี้วิชาการงานของน้องป .1 เรียนเรื่องของงานบ้านเรามารู้จักงานบ้านกันค่ะงานบ้านคืออะไรเขาบอกว่างานบ้านเป็นงานที่ทำในบ้านและบริเวณบ้านเพื่อให้บ้านสะอาดและเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวงานบ้านเช่นกวาดบ้านถูบ้านเทขยะรดน้ำต้นไม้ ทำอาหารล้างรถซักผ้ารีดผ้าจัดเก็บที่นอนจัดเก็บโต๊ะหนังสือตัวเองแล้วก็จัดเก็บรองเท้าจัดเก็บชั้นวางหนังสือแล้วก็เลี้ยงน้องจัดเก็บตู้เสื้อผ้าเหล่านั้นเป็นงานบ้านทั้งหมดนะคะอันนั้นครูยกตัวอย่างวิชางานเกี่ยวกับงานบ้านไว้นะคะทั้งหมดนี้ที่ครูยกก็คืองานบ้านทั้งหมดเลยนะลูกนะต่อไปมาดูต่อค่ะ แต่วันนี้ของลูกครูจะให้ลูกรู้จักกับงานบ้านที่ลูกต้องทำลูกมาดูรูปของงานบ้านค่ะอันที่หนึ่งเช่นพวกกวาด บ้านล้างจานถูบ้านรดน้ำต้นไม้ตากผ้า ซักผ้าเหล่านั้นเป็นรูปของงานบ้านที่ครูยกตัวอย่างนะคะต่อไปวันนี้ครูจะนำเข้าบทเรียน บางคนบอกเรียนทำไมกับครูออยเกี่ยวกับงานบ้านเรียนทำไมวันนี้เราเรียนเพื่อนำเข้าบทเรียนเมื่อกี้ครูบอกว่างานบ้านมีเรื่องในหัวข้อหนึ่งก็คือการจัดตู้เสื้อผ้า นั่นคืองานบ้านเหมือนกันบางคนบอกว่าอุ๊ยจัดตู้เสื้อผ้าเป็นหน้าที่ของแม่นี่ทำไมเราต้องทำด้วยงานบ้านเป็นหน้าที่ของทุกคนในครอบครัวนะคะโดยส่วนใหญ่ถ้าเราช่วยเหลือตัวเองได้แล้วไม่จำเป็นต้องให้ใครช่วยก็ได้เช่นเรื่องของจัดตู้เสื้อผ้าของลูกของเองนะคะให้นักเรียนดูไปพร้อมๆกับ ครูเลยก็คือให้เปิดหนังสือการงานนะคะหน้า35จะมีรายละเอียดการจัดตู้เสื้อผ้าอยู่ในนั้นด้วยนะคะลูกเขาบอกว่าในตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะมีเสื้อผ้า2ลักษณะเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย2ลักษณะลักษณะที่1ก็คือเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายที่ไม่ต้องรีดซักเสร็จเก็บเข้าตู้พับไตเลยเช่นชุดนอน ผ้าเช็ดตัวถุงเท้า ชุดอยู่บ้าน เหล่านั้นไม่ต้องรีดพอซักเสร็จตากแห้งเรียบร้อยแล้วพับเข้าตู้ให้เรียบร้อยให้เป็นระเบียบนะคะแล้วก็ประเภทที่2ที่อยู่ในตู้ก็คือเสื้อที่ต้องรีดซักเสร็จแต่ต้องรีดแล้วก็นำใส่ไม้แขวนในตู้นะคะในตู้เสื้อผ้าจะมีเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายที่ไม่ต้องรีดแล้วก็เสื้อผ้าที่ต้องรีดนะคะ ครูยกตัวอย่างแล้วนะคะลูกลองดูภาพประกอบไปเลยนะคะบางคนบอกว่าโอ๊ยผ้าเสื้อผ้าตู้บางคนเนี่ยหนูตู้ไม่สวยไม่สวยไม่เป็นไรแต่ถ้าข้างในจัดระเบียบนะคะก็ดูมีราคาได้นะคะลูกไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปนะคะตู้ของเราตู้ไม้ธรรมดาแต่มีการจัดเก็บเรียบร้อยก็ดูดีได้ค่ะลูกค่ะโอเคนะคะวันนี้นะคะจบคลิปของครูให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะการงานอาชีพเหมือนเดิมเลยหน้า38จะมีแบบฝึกหัดแบบนี้นะคะแบบนี้เลยประเดี๋ยวให้ลูกทำและส่งลงไลน์มาให้คุณครูนะคะวันนี้วิชาการงานมีงานแค่หน้าเดียวนะคะลูกมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย